สบายดีพี่น้อง มาพ้อกับบ่าวแจ็ก บ้านนาพาเพลินอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาทำบุญอยู่วัดบางบอน 3 พี่น้อง อยู่แถวบางบอน 3 นี่แหละพี่น้อง เบิ่งติล่ะ มาลงทานพี่น้องมื้อนี้
แล้วได้ชุมชน
อันนี้ยายขายของอยู่ตลาด 10 บาทพี่น้องนี่
ใต้ออกตกมาหมด
เพิ่นขาย เพิ่นนั่งขายอยู่ตลาด 10 บาท อยู่หมู่บ้านเอสเคแหละพี่น้อง
ชอบทำบุญ
อันนี้
7 โมง
อันนี้ก็คุณครูพี่น้อง คุณครูสอนภาษาไทย ภาษาลาว ภาษาพม่าได้เบิดพี่น้อง นี่แหละคุณครู
เป็นครูสอนภาษาไทยค่ะ ลาวเว้าผิด แต่ว่าสอนให้หมู่เด็กน้อยพม่าลาว
เว้าผิดพี่น้อง
หมู่นานาชาตินะ แต่ว่าสอนภาษาไทยให้เพิ่นจ้า
แล้วก็คุณครู
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อ
ติดต่อได้ครับ มาทางช่อง
เบอร์โทร 0910749494 ค่ะ
<laughs>
ยินดีบริการนะคะ
เราวันนี้นะคะ โอ้โห
ขอเชิญบอกต่อได้เลยนะคะ ใครมีลูกมีหลานหรือว่ามีลูกน้องที่เป็นพม่าไทยลาว อยากจะเรียนภาษาไทยก่อนจะเข้าโรงเรียน แล้วเรียนเสร็จคุณครูก็สมัครเข้าโรงเรียนให้เลย ให้เข้าโรงเรียนวัดนินสุขารามนะคะ ใกล้ๆ บ้านของเรานะคะ ค่ะ
ครูอยู่วัดนินพี่น้อง
ค่ะ คุณครูเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ชัยวัฒน์ค่ะ
ทำมา 2-3 วัน
วัดนินสุขารามใกล้ๆ บ้านเรานี่เองค่ะ ค่ะ
พร้อมกับครู
ใกล้เอง ก็เหมารถ
ไปก็กระเป๋า
มา
กำลังต่อแถวเอาของแจกพี่น้อง แถวยาวเลย
ตาลมาเลยจ้า
มา
กฐิน มีของหลายมากมายเลย ของแจกฟรี โรงทาน 180 เด้อจ้า
โอ้ ได้บุญหลายมื้อนี้ เอาบุญเมือฝาก
เบิ่ง
พี่น้องเพิ่นอยู่บ้าน
หลายคนหลายเด้อ เอาบุญมาฝากเด้อพี่น้อง
<laughs> ข้างนอกแล้วพี่น้อง ไปถวายกฐินอยู่ข้างในพุ้นพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวออกไปหารถก่อนสิเมือเลย รถเพิ่นถ่าอยู่ข้างนอก สบายดีพี่น้อง บ่ได้เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็คบ้านนาพาเพลินเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดีจ้า